สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนมาชมดอกไม้ที่บ้านนะคะ อันนี้เป็นดอกพุดน้ำบุษย์ค่ะ ดอกจะเป็นสีเหลือง หอมหอมนะคะ วันนี้ออกดอกบานเต็มต้นเลย ออกเยอะเลย คือผลจากการที่ว่าใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอ อ่ะ อ่ะ สองอาทิตย์ก็จะใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่ง ใส่ไม่ได้ขาดเลยนะคะ เป็นต้นที่ซื้อมาจากที่ร้านเขา แล้วก็เราเอามาดูแลจนเขาแตกยอดแล้วก็มีดอกเต็มต้นเลย ช่วงนี้ดอกเต็มต้นเลยก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาชมนะคะ เก็บไว้เป็นความทรงจำ เพราะเดี๋ยวอีกไม่กี่วันมันก็จะร่วงโรยแล้ว แล้วกว่ามันจะออกดอกใหม่ก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง แม่ปุ้ยก็เลยมาเก็บความทรงจำ เก็บความประทับใจไว้ ไว้ชมนานๆนะคะ เก็บไว้ในคลิปนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ แตกยอดใหม่ อันนี้เป็นยอดใหม่นะคะ จาก จากที่ซื้อมาก็ไม่ได้สูงขนาดนี้ อันนี้เราใส่ปุ๋ยประคบประหงมดูแลรดน้ำเช้าเย็น เนี่ยก็ออกดอกสีเหลืองเต็มต้นเลยค่ะ หอมหอม เวลาลมพัดมา อันนี้เราปลูกที่ตะวันออก ไว้หลังบ้าน ลมมันมาทางทิศใต้ ก็จะหอมเลยแหละค่ะต้นนี้ก็จะเป็นต้นนีออนนะคะ ตอนซื้อมาก็ต้นเล็กๆ แล้วก็มาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก็เขียวแล้วก็งามขึ้น แล้วก็ต้นโตขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่ว่าดอกไม่ค่อยมี มีเห็นนิดหน่อยเป็นสีม่วง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้นใบเตยนะคะ ตอนซื้อมาก็ต้น ต้นเดียว แล้วก็ปลูกแล้วมันก็แตกแล้วตอนหลังเราก็พยายามใส่ปุ๋ยเข้าไป สองอาทิตย์ครั้ง สองอาทิตย์ครั้งเนี่ย มันก็แตกงามมากเลยเนี่ย กระถางเดียวนะเนี่ย ยังไม่ว่าง ถ้าว่างก็จะแยก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอะไรล่ะ กับใบกะเพราค่ะ เก็บกินหลายรอบแล้ว ผลจากการใส่ปุ๋ยสองอาทิตย์ แตกงาม อันนี้ก็จะเป็นดอกพุดนะคะ พุดดอกสีขาวใหญ่ๆอ่ะ หอมหอม ออก ออกดอกหลายรอบ แล้วก็เด็ดไปดมหลายรอบ และนี่ก็จะเป็นดอกที่เพิ่งขึ้นมา เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะบานละ เขาก็จะออกดอกมาเรื่อยๆนะ ดอกสีขาวพุดซ้อน ก็ใส่ปุ๋ยสองอาทิตย์ครั้งก็แตกใบงามออกดอกตลอดเลย ทั้งๆที่อากาศก็ร้อนนะ อันนี้ก็จะเป็นทับทิมนะคะ ต้นทับทิม ก็ออกดอกเหมือนกัน แต่มันจะร่วง ร่วงง่าย ร่วงง่ายมาก นี่ค่ะ ดอกสีส้ม อัน อันนี้ก็รู้สึกจะดอกใหญ่หน่อย ก็ไม่รู้จะร่วงหรือเปล่านะ ก็ต้องคอยชมต่อไปนะคะส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นโป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียนที่ชื่อว่ายอดเยี่ยม คนขายเขา เขาบอกว่าชื่อยอดเยี่ยม ตอนนี้ก็ออกดอกเต็มต้นเลยค่ะ งามมากเลย ดูสิดอกใหญ่ด้วย แล้วก็เต็มต้นเลยอ่ะ ดอกจะเยอะกว่าใบอีกนะเนี่ย ดูดูดูอันนี้สามีเป็นคนปลูก เขาจะภูมิใจของเขามากเลยต้นนี้ เขาบอกว่าเขาปลูกแล้วดอกงาม ดูดอกใหญ่แล้วก็งามมากเลย ตอนที่เขาออกดอกแรกๆเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ เห็นไหม สีเขียว แล้วพอระยะหนึ่งเขาก็จะค่อยๆเป็นสีชมพู อมส้ม นี่ค่ะ ออกดอกรอบต้นเลยเยอะมาก แล้วก็ใส่ปุ๋ยสองอาทิตย์ครั้งเหมือนกัน งามไหมคะ เต็มต้นเลยดอก